โอ้ยตายแล้ว สวยแด่สวยแซ่แด่ทุกคน มันมีฮานแก๊สทุกคนเอ้ยต่อไปนะ ร่างที่สามที่สี่มันจะมีฮานแก๊ส รถข้อแสซื้อความช่วยเหลือแด่ โอ้ยเห็นเราได้มันกกน้ำทางนี้มันบ่มีเลย ขอความช่วยเหลือแด่แซ่ให้แด่เจ้าเพราะว่ามาร่างที่สามมันจะเป็นฮานแก๊สแล้ว ขอความช่วยเหลือแด่เด้อ รถดับเพลิง แซ่ช่วยแด่แซ่ช่วยแด่เจ้า เพราะว่ามันเฮือนติดกันโพด มันฮอดมังแก๊สแล้วมันเป็นร่างที่สามมันจะเป็นฮานแก๊สแล้วเจ้า ขอความช่วยเหลือแซ่ให้แด่ แม่แม่มันจะติดที่ร่างที่สามมันจะเป็นบังแก๊สแล้วเจ้า รถดับเพลิงเด้อรถดับเพลิง แซ่เด้อเจ้ามาประมาณสองสามคันนี้บ่พอแน่นอน โอ้ยขอความช่วยเหลือแด่เจ้า ขอความช่วยเหลือแด่ ไปเด้อเจ้าแส่ให้แด่เจ้าแส่ให้แด่เพราะว่าร่างที่สามมันจะเป็นบังแก๊สแล้วเจ้าเงินร่างแก๊สเจ้า ขอความช่วยเหลือแด่ รถดับเพลิงเด้อพอมันเป็นเฮือนติดกันโพดเจ้า ขอความช่วยเหลือแด่ทุกคน ไฟมันลุกไวโพด ขอความช่วยเหลือแส่ให้แด่เด้อรถดับเพลิง โอ้ยตายแล้ว แม่เห็นมันยานฮอตบังแก๊สนี่แหละ มันติดโอ้ยตายแล้วสว่าเป็นไม้เบิด นักเข้านักเข้าค่อยๆขี่เด้อนักเข้าเด้อ เขา โอ้ยตายแล้ว รถดับเพลิงยังบ่มาปานนี้เห็นเราได้ โอ้ยข้อนำท่อข้อนำท่อช่วงนี้นะไฟไหม้แบบนี้นะรถอำเภอหนุนดันกระแตข้อน้ำมันจำเป็นแบบนี้นะวิบัติแบบนี้นี่บ่ต้องท่าเซ็นอนุมัติอนุมัติอย่างเนาะซวยสาวบานสาวซองก่อนเพราะว่าเป็นเคสสุ่มสนลงหาบางนะมันเฮือนมาติดกันแห้งแต่ไปล่างนึงนี่มันก็คือไปเบิดเลยเจ้าปานนี้เรายังบ่เห็นรถดับเพลิงเทื่อ เพราะว่าเฮายานไล่เพราะว่า ตัวถัดล่างตัวนี้ไปมันจะเป็นฮานแก๊สพ่นแพงนี่เลย พอเป็นห่วงก็คือฮานแก๊สนี่แหละเจ้าฮานแก๊สอุ่นนี่แหละเจ้า มาแล้วตีรถดับเพลิงมาตียายเลยยายรถเลยรถให้เจ้ายายเลย โอ้ยตายแล้วโอ้มาแล้วใครแด้โอ้ยตายแล้วอย่าไปเด้อหลีกทางอย่าเด้อหลีกทางแด้แม่แหละแม่แหละรถจับให้เอาเข้าในเหือนนี่เลยเจ้าโอ้ยตายแล้วบ่เคยสั่นเลยจักเทื่อ
บ่เว้าแล้วว่าอ้ายบ่แม่นจุดขี้เหงื่อจะนี่เฮาเว้าน่ะเรียกประกาศลงเฟซดู
คือว่าอยู่แก่นี่สนอก
ไอ้ออกไอ้เอารถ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 เอารถรถรถ
โอ้และรถ
กูจะบอกว่ารถเจ้าอ่ะ
โอ้ยมันเหมือนปะหนางเนาะ
กูอันเบอร์เบอร์ดับเพลิงลั่นกูโทรคอยนึงดูโอ้ยโอ้ยเราเช็คจะเช็คจะได้หูอันอันนี้บ้าเออพ่นแพงโฮมสองเนาะโอ้ยโอ้ยจะบ้าตายไอ้จีเขียนว่าจังไดล่ะไอ้ไอ้พ่นแพงโฮมสองในพ่นแพงโฮมสองอันแม่น่าโฮมสองเนาะจิโทรได้จะได้เบอร์มันก็บ่มีอันถามกับเจ้าบ่มีแบบนั้นเนี่ยอู้อันตัวโยมันมันไผมีเด้อเนาะเนี่ยทางนั้นเนี่ยอันทางนั้นน่ะอันอันจุดท่าแม่ทางเออบ่แม่นทางนั้นน่ะหดน้ำท่าบ่แม่นนั่นก็ทางเฮือนหลังนั้นเนี่ยหดน้ำท่าดีได้หลังคาน่ะแท้หลังคาเฮือนหลังนั้นน่ะที่บอกนี่อันนั้นไอ้นี่ไอ้อันบอกเขาเจ้าหดหลังคาท่าดูเนาะหดแล้วอันหดหลังคาท่าเนี่ยอันหลังตัวนั้นท่านน่ะโอ้ยตายแล้วแล้วบ่มีอันเบอร์เบอร์เบอร์ดับเพลิงอันไหนเดี๋ยวนี้มันไผโทรแล้วโหไอ้เจ้าอันเจ้าบ่ซอกอันตุโยไปซีดซวยเข่าของนั่นเลย โอ้ยตายแล้ว มันบ่มีอันโตโยโตโยกับพ่อนี่
บ่มาว่ามาเบื้องใต้มาเบื้องใต้ติด
อ้ามันแห้งมันมันห้อนเลยนะไอ้
ติดเงินฮักตรงนี้นะ
อ้าหลังคาเฮือนนั่นน่ะ หลังคาเฮือนนั่นน่ะดีหดท่าแท้เลยหลังคาเฮือนใดก็เลยนะหดนะมอมอนะหดเลยแม่ นี่ทางนั่นเนี่ย ยังบังแห้งอยู่ คนนั้นเราซอยยังก็บ่ได้เอาวันนั้นเมื่อกี้มาบ่สิเคยตะคนเถื่อ
อย่าไปเบิ่งทางไหนที่นะ
กูยังบอกแล้วถ้ามี นี่ ป้าโทรไปก็ช่วยยังบ่ได้นะ
ไอ้ลองย่างไปเบิ้งเหือดตัวนั้นดูไปเบิ้งตัวนั้นน่ะมีอันตั้งอันนั้นน่ะ
ข้า
เข้าไปทางนั้นดูเข้าไปทางนั้นแล้วไปเบิ้งเหือดตัวนั้นน่ะย่างไปซีน่ะ
อัน เงินตั้งแก๊สมันทางไหนทางนี้เนาะ
เออเหือนขัวนี่ไม่เหือนขัว
แต่มันจะลามฟังนั่นแล้วถ้ามีโตโย่ฟังนั่นเนี่ย
เออเออนั่งลูกซ่องไอ้น้องเด็กเห็นลูกซ่อง
กูยังว่าเอากลัวว่าจะมา
ว่าแต่ไอ้มันดูเวียนท่านดูเวียนดู
ไม่ทราบไปเถอะมันคุยมันอ่ะเห็นคนเดี๋ยวมันแรงขึ้นมาสิ
ว้าวกลัวว่าจะมามันจะไหนฮะ น้องจะมาสร้างบอกแล้วว่ามันอยู่แถวใดเนี่ยนะน้องจงเขียนบ่เป็นเลย
บางคนแข็ง
ก็น้องนั่นแหละแต่มัน น้องบ่ได้เขียนเลยน้องไล่ไปให้เบิ้งอันไทยก็ได้ที่บอกเบอร์กันท่านน่ะ เมื่อกี้ยังมามีแต่สี่ห้าคนอยู่เนี่ยน่ะเฮ็ดแต่ได้ซ่อมมันก็ยังบ่มาปานนี้ กูจะนั่นมันโอ้ เมื่อกี้ยังมามีแต่สี่ห้าคนน่ะวุบวุบวุบแล้วน่ะ เขาว่าเขาโทรแล้วเขาว่าเขาโทรแล้วบ่มาปานนี้
ไอ้เนื้อบอลดำ
เนี่ยหลังตัวนั้นนะเขาว่า
ไม่เนาะ
ขึ้นไม่โฮนที่แทนนายเลยจ้ะ
ป้าหลังตัวนั้นน่ะเขาซีดก้อนดีสุดหลังหลังตัวนั้นน่ะ
ตอนนั้นแล้วมันเข้าไปบ่ได้เขาว่า
ป้าที่โถ
แม่มันเนาะเข้าบ่ได้ไฟห้อมันบ่ได้
มันรู้อ่ะ
ไฟห้อมันบ่ได้เลย จะเข้าทางล่างทีแล้วทีทางล่างเดียว
แถวนี้ก็บ่ต้องไว้ใจลายอันเพื่อมันมันจะปิ้วนะ ป้าที่โถ ลูกแหงแถวว่ามึงดู โอ้ มันไผมีอันเบอร์รถอันน่ะไม่อย่างดับเพลิงเนี่ยโอ้มึงดูบางแหงบ่มาป่านนี้ว้ายระเบิดไอ้มาพี่ไหมป้ามึงดูมึงดูพุ่นน่ะโอ้ยตายหลังอันนั้นนะเนาะบุ้ยไปซีดน้ำเนี่ยป้าเนี่ยตัวนั้นลามาแล้วนะนี่เห็นบ่ไอ้บังเตาเก็บป้าโถเฮ็ดจะเฮ็ดแม่โอ้ยตายแล้วโอ้
วันนี้อยากไปทางนี้แต่ยัง
อ่าบ่แม่นอันอ้ายบังอันเฮือนนี่มีบังแก๊สเขาเจ้าว่าน่ะ
แม่แม่มันจะติดที่ร่างที่ซ้ำมันจะเป็นบังแก๊สแล้ว
ป้าโถบังแฮงอันอันแซ่ได้เด้อไผก็ได้แซ่แซ่บ่นึงแซ่ดับเพลิงมาไว้ได้เนี่ยมันลุกแฮงเด้ผู้ใดก็ได้อยู่นี่น่ะอยู่ในเฟซเนี่ยเฮาเอาอันเฮาไลฟ์สดนี่น่ะแซ่ให้เด้แซ่บ่นึงไผก็ได้แซ่บ่นึงแซ่ซอกดับเพลิงนี่แซ่บ่นึงเด้อโอ้ยเฮามาเมื่อกี้มีสามสิบคนก็เทบ่ได้แซ่ได้เด้อแซ่ได้นึงแซ่รถดับเพลิง
แจ้รถดับเพลิงเลย
แซ่ให้เด้แซ่ได้ผู้ใดเบิ่งก็แซ่ให้หน่อยนึงดูอู้ตายแล้วตายแล้วแซ่ได้เด้อผู้ใดแซ่ได้ก็บอกได้แซ่ได้เด้อแซ่ได้เด้อแซ่ได้เด้อเขาว่าเขาโทรแล้วแต่ว่ายังบ่มาปานนี้นี่แซ่ให้แดเด้อไผผู้ใดเบิ่งก็แซ่ให้ในหนึ่งแซ่สองรถดับเพลิงหน่อยนึงมันจิลามไปลังที่สองลังที่สามแล้วหั่นน่ะ
โอ้ต้องแม่นภาษาคิวบะเด็ก
นี่อันย่านที่ชื่ออันอีกสองหลังนี่ก็ฮอตบังอันห้านเตาแก๊สอีกไหมแล้วนี่
เออเต่าแก๊สนี่โอ้ยเบิ่งหลังเบิ่งแวะ
แซ่ให้เด้อผู้ใดเข้าเบิ่งแซ่ให้เด้อแซ่ให้เด้ออันอยู่บ้านโพนแพงโฮมสองเด้ออยู่บ้านโพนแพงโฮมสองเด้อแม่เนาะบ้านโพนแพงโฮมสองเนาะ
แม่นแม่นหอมสง
โฮมสองเด้อแซ่ให้เด้แซ่ให้เด้แซ่สองรถดับเพลิงขอเบอร์รถดับเพลิงเด้ตันตันก็ไล่อันซอกคนมาดูยิ้มอยู่หันอยู่ไอ้ตันมาโดนแหละน้ำนี่ก็สุดแต่เปิ้ลเอ้าทางนี้ก็ฮดท่าผู้ใดเข้ามาก็แซ่ได้เด้ออ๋อเด้อจีนึกจะฮดกันน่ะชื่ออะไรเจ้า โอ้ยแซ่ได้เด้อผู้ใดแซ่ได้เด้อแซ่แด้แซ่แซ่อันอื่นบ่ว่าอะไรแซ่ได้มึงดูออกมาทางนอกหมดละบ้านโพนแพงโฮมสองเด้อโพนแพงโฮมสองแซ่รถดับเพลิงมาแล้วส่วนว่ารถดับเพลิงจะมามันหมดลังแล้วหั่นโอ้ยเนาะคนหลายอยู่แต่ก็ช่วยจังได๋บ่ได้ฮะเนาะป้าโถระเบิดปุ่ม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 นะแซ่เด้อผู้ใดเข้ามาแซ่ให้เด้อเนาะแซ่ซอกรถดับเพลิงดูจนไฟจนจิมอดย้อนล่ะถ้ามันมอดยังใครมันย่านจะลามหลังนั่นน่ะเดี๋ยวนี้น่ะนี่หลังนี้แล้วก็หลังนี้แล้วก็หลังนี้แล้วอันนี้อันหลังตัวนี้แล้วก็มันอันหลังแก๊สแหละนี่นะหลังตัวนี้หลังแก๊สนี่อีกสองสามหลังนี้สินะออกเด้อออกเด้อรถมาแล้วรถมาแล้วโซวรถจะมาจะมดเป็นหลังแล้วโซวรถจะมาโซวรถจะมาจะรถมาแม่โอ้ยว่าแล้วน่ะเมื่อกี้ว่าแล้วว่าน้ำพัวว่าอันมันบ่แม่นเลยอันควันอันจุดขี้เหงื่อน่ะควันแบบนี้น่ะโอ้ออกได้เยอะผมนู้จนมาหากก็มารถดับเพลิงโอเคโอเคได้แล้วเอาเบิ่งรถเด้อโอ้โซวารถจะมาบ่แม่มดเป็นหลังแล้วโซวารถจะมาฮอดน่ะมดเป็นหลังแล้วจนจะมดเป็นหลังแล้วโซวถ้ามาก็บ่ได้อย่างแล้วแม่แม่อยู่ในมันเครื่องอย่างแม่นแม่นเครื่องอย่างบ่มีเครื่องอย่างน่ะอยู่ในน่ะ
อยู่ข้างหน้าเฮือนน่ะ
เออ
เครื่องเฮือนมีเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างโอ้เฮือนลาวเด้
โอ้ ยตายแล้ว
แล้วลูกลาวผู้หนึงเป็นผีบ้าเน่
ฮะ
ลูกลาวเป็นผีบ้าแต่แม่นบัดมันก็ตาย
เออเนาะ
ชายผีบ้าเน่
เออตายแล้วซัวว่าจะอันโอ้ก็อยู่หลวงพระบางเฮาอีกแล้วเนี่ยนี่น่ะมึงเนาะว้าหดเยอะหดเยอะบ่หดอีกแต่สามหลังเฮือนซื้อน่ะชอดบังแก๊สหั่นน่ะออกเด้อเด้อออกเด้อเด้อผู้ใดหั่นน่ะ
จัดเตาแก๊สทำไมเนาะจัดเตาแก๊สเนาะ
ก็ยังยังอีกแต่สองสามหลังเท่าว่าเตาแก๊สนี่สิซ้ำใด
โอ้เตาแก๊สนี่
ย่านสุดแหละ
รสชาติแหละ
บ้านโพนแพงโฮมสองบ้านโพนแพงโฮมสองโอ้สัวว่าจิฮดน่ะก็บ่แม่นของง่ายเมื่อกี้ความแหง โอ้ สัวว่าจีฮอตมานี่ ไอ้เอ้ย เอ้ย มาพี่ดูไปยังวะน่ะ ยังไทยแต่ว่าอันบ่ไปอันนั้นเนาะเนาะว้าพี่เนาะถ้ามันมีตัวใบปลิวขึ้นนี่ไม่ย่านสุดอันนั้นน่ะ ใครนี่ ทางพุ่นเลยเนาะ โอ้บ่ไปแล้วเนาะคนเนาะ โอ้ บ่กล้าไปมอเลยเมื่อกี้น่ะมันแห้งโพดน่ะ ไปเป้า เมื่อกี้อันว่าจะยับเข้าไปมอแล้วมันระเบิดขึ้นแล้วก็โอ้ยย่านเนาะ อันมันต้องมีแดงอะไรอยู่ในมันระเบิดนึงเนาะหรือว่าเตาแก๊สบ่เนาะ บ่มีบ่ หรือว่าอะไรเนี่ยนะ อ้าปลอดภัยแล้ว อกสั่นขวัญหายย้อน ไอ้เขาเบิ่งมายาวมามีแต่สี่ห้าคนอยู่นี่น่ะ โอ้โถ ยามมาที่มีแต่สี่ห้าคนเลยเด้ เฮ็ดจะได้ไม่อันมีน้อยมีหลายก็ช่วยบ่ได้แล้วมันลุกแหง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษป้าถูกโคเลยนุ่ง <laughs> โทษนะ
มีเบิ้งไว้อ่ะ
โซบาเจน เน่ มันเป็นยัง อยู่บ้านได้หามาหู้ได้ไหมน่ะ แม่น่ะ ลูกบอกเขาว่าอันลูกชายเราผีบ้าอยู่นี่ฮะน่ะว่าซ้ายว่าสั้น ย่านว่าซ้ายจะจูดน่ะ นี่ อันมันจะลูกเจ้าของเฮือนเนาะให้อันน่ะ น้องก็บูได้ยินแต่อันอีเมหันเว้าเนี่ย โอ้ โห เครื่องเฮือนมาอย่างบ่ได้หมดเลยมันไหม้หมดเลย อืม ไป เออคิดไปแล้วน้อง